สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ArinFood Channel นะคะ วันนี้อลินก็มีสูตรน้ำยำสำหรับทำขาย หรือว่าทำทานเองก็ได้ค่ะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะประกอบไปด้วยกระเทียมจีน 30 กรัมค่ะ น้ำกระเทียมดอง 3 ช้อนโต๊ะนะคะ อลินก็จะใส่เนื้อกระเทียมลงไปด้วยค่ะ พริกแดงจินดา 50 กรัมค่ะ ผักชีฝรั่ง 5 ใบนะคะ น้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ 50 กรัมค่ะ น้ำปลา 40 กรัม น้ำมะนาวสด 50 กรัม ผงชูรส 1/4 ช้อนชาค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงในโถปั่นค่ะ เริ่มจากกระเทียมจีนนะคะ ตามด้วยกระเทียมดองค่ะ พริกแดงจินดา ผักชีฝรั่ง น้ำตาลโตนด น้ำปลานะคะ น้ำมะนาวสด ผงชูรสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดค่ะ เพียงแค่นี้น้ำยำของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยำสูตรนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนำตามด้วยหวานแล้วก็เค็มค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติค่อนข้างเผ็ดนะคะน้ำยำที่นำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะค่อนข้างข้นค่ะ หากเพื่อนๆไม่ชอบให้น้ำยำข้นมากนะคะ ก็ให้ลดปริมาณกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ แต่ว่าความเผ็ดนะคะ ก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อาจจะนำมาบรรจุใส่ขวดลักษณะแบบนี้ แล้วขายเป็นขวดๆก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งน้ำยำสูตรนี้นะคะ ก็สามารถนำมายำได้สารพัดเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยำลูกชิ้น ยำหมูยอ หรือว่ายำวุ้นเส้นนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ น้ำยำสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ อัตราส่วนที่อลินนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนที่สามารถทำเมนูยำได้ประมาณ 2-3 จานค่ะ หากเพื่อนๆจะทำขายนะคะ ก็ให้เพิ่มปริมาณส่วนผสมตามอัตราส่วนได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนะคะอลินก็จะมีแปะไว้ให้ที่ใต้คลิป YouTube เช่นเคยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ติดตามเมนูอาหารทาง Facebook Fanpage นะคะ ก็สามารถดูสูตรได้ที่เพจ Facebook ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองทำน้ำยำสูตรนี้แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ และหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ArinFood Channel นะคะ ก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยค่ะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ